ค่ะ <laughs> ดูหน้าคนทำก่อน <laughs> ดูหน้าแม่ครัวยายอีทก่อนค่ะนี่ค่ะเนี่ยนี่ก็จะเติมน้ำค่ะชอบเติมให้มีน้ำนิดวันนี้แม่ครัวยายอีททำกับข้าวจ้าเพื่อนๆวันนี้ผัดมะเขือใส่ปลาดุกหรือผัดปลาดุกใส่มะเขือ <laughs> สองอย่างค่ะนี่ค่ะวันนี้แบบเมนูแบบไทยๆหน่อยค่ะวันนี้ก็คือผัดค่ะทานกับข้าวนี่ค่ะวันนี้แบบเมนูแบบไทยๆหน่อยค่ะวันนี้ก็คือผัดค่ะทานกับข้าวคนชอบนะคะยี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนแต่ละคนนะคะชอบแบบไหนใช่ไหมคะรสชาติที่เราชอบนั่นแหละค่ะอันนี้ก็คือยี่ก็ทำทานเองเนาะค่ะหนึ่งค่ะรสชาติก็จะนัวค่ะนัวแต่ก็ไม่เค็มนะคะจะเข้มข้นนิดนึงนะคะเพื่อนๆรสชาติชอบทานแบบเข้มข้นเข้มข้นนิดนึงแกงนะคะทุกคนใส่พริกแกงเนาะเราก็ผัดพริกแกงก่อนแล้วก็เอาปลาดุกก็จะเอาปลาดุกลงก่อนนะคะทุกคนแล้วก็เอามะเขือมะเขือไม่ต้องให้สุกมากนะคะทุกคนอีกก็จะเติมค่ะ <laughs> ดูหน้าคนทำก่อน <laughs> ดูหน้าแม่ครัวยายอีทก่อนค่ะนี่ค่ะเนี่ยนี่ก็จะเติมน้ำค่ะชอบเติมให้มีน้ำนิดมะเขือก็ไม่ให้สุกมากค่ะทุกคนอันนี้จะไม่ไม่ให้สุกมากมาเรียกอันไหนก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะอันนี้ก็คือปลาดุกที่คือไปทอดแบบกรอบๆแล้วนะคะแล้วเราก็มาผัดใส่กับมะเขือก็จะใส่พริกแกงกันค่ะใช้เสียงเองแล้วเด้อค่ะเพื่อนเพราะว่าทำคลิปไปก็ได้แค่ครึ่งทางค่ะก็จะมีเสียงโน้นเสียงนี้เข้ามาก็ต้องใช้เสียงของตัวเองค่ะแม่ครัวใหญ่นี่ค่ะผัดไม่ไม่นานก็สุกแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าเราอ่าเราผัดปลาดุกกรอบๆพี่ก็ชอบปลาดุกกรอบๆนะคะทุกคนแล้วแต่แล้วแต่ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆที่มารับชมคลิปนะคะวันนี้ก็ใช้เสียงเหมือนรสชาติก็ออกจะนัวๆค่ะที่จะใส่น้ำมันหอยเยอะอยู่นะคะทุกคนค่ะชอบน้ำมันหอยเยอะนิดนึงนะคะก็แล้วแต่บางบ้านนะคะรสชาติก็ใส่เข้าไปผัดผัดผัดแค่นี้ก็คือ <laughs> พอแล้วค่ะเมนูแค่นี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยค่ะนี่ค่ะเข้มข้นไหมคะทุกคนนะคะบ้านยิดจะเข้มแม่ครัวชิมแล้วค่ะ <laughs> รสชาติเป็นยังไงรสชาติอร่อยค่ะมาเพื่อนๆทานด้วยกันค่ะเย็นนี้นะคะขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆที่มารับชมคลิปนะคะวันนี้ก็ใช้เสียงเหมือนเขือแม่บ้านก็ชิมก่อนนะคะ <laughs> แม่บ้านยีก็ชิมก่อนค่ะก็แค่พอสุกนิดนึงก็พอแล้วนะคะทุกคนนี่แหละเมนูบ้านนี้วันนี้วันนี้แม่ครัวยายอีททำกับข้าวจ้าเพื่อนๆวันนี้ผัดมะเขือใส่ปลาดุกหรือผัดปลาดุกใส่มะเขือ <laughs> สองอย่างค่ะคนชอบนะคะยี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนแต่ละคนนะคะชอบแบบไหนใช่ไหมคะรสชาติที่เราชอบนั่นแหละค่ะอันนี้ก็คือยี่ก็ ทำทานเองเนาะค่ะ กันค่ะใช้เสียงเองแล้วเด้อค่ะเพื่อน เพราะว่าทำคลิปไปก็ได้แค่ครึ่งทางค่ะก็จะมีเสียงโน้นเสียงนี้เข้ามาก็ต้องใช้เสียงของตัวเองค่ะแม่ครัวใหญ่อีกนึง ค่ะรสชาติก็จะนัวค่ะ นัวแต่ก็ไม่เค็มนะคะจะเข้มข้นนิดนึงนะคะเพื่อนๆ รสชาติชอบทานแบบเข้มข้นเข้มข้นนิดนึงบางบ้านก็จะไม่เติมน้ำนะคะแล้วแต่บางบ้านที่ชอบจะอีกก็คือจะให้มีน้ำนิดนึงเวลาทานกับข้าวก็จะ อ่าคล่องคอหน่อยนึงค่ะ <laughs> รสชาติก็ออกจะนัวๆค่ะที่จะใส่น้ำมันหอยเยอะอยู่นะคะทุกคน ค่ะชอบน้ำมันหอยเยอะนิดนึงนะคะก็แล้วแต่บางบ้านนะคะรสชาติก็ใบมะนาวใบมะกรูดนะคะทุกคน <laughs> ใบมะกรูดนะคะทุกคนที่จริงต้องใส่ใบมะกรูดด้วยนะ นึง ค่ะรสชาติก็จะนัวค่ะ นัวแต่ก็ไม่เค็มนะคะจะเข้มข้นนิดนึงนะคะเพื่อนๆ รสชาติชอบทานแบบเข้มข้นเข้มข้นนิดนึงปลาดุกใส่มะเขือนะคะอ่านี่ค่ะปลาดุกคือเราไปทอดกรอบก่อนนะคะเราค่อยมาผัดนะคะนี่ค่ะอ่าวันนี้ยิดลืมอะไรรู้ไหมคะยิดลืมปลาดุกใส่มะเขือนะคะอ่านี่ค่ะปลาดุกคือเราไปทอดกรอบก่อนนะคะเราค่อยมาผัดนะคะนี่ค่ะ อ่าวันนี้ยิดลืมอะไรรู้ไหมคะยิดลืมกันค่ะใช้เสียงเองแล้วเด้อค่ะเพื่อน เพราะว่าทำคลิปไปก็ได้แค่ครึ่งทางค่ะก็จะมีเสียงโน้นเสียงนี้เข้ามาก็ต้องใช้เสียงของตัวเองค่ะแม่ครัวใหญ่อีกนึง ค่ะรสชาติก็จะนัวค่ะ นัวแต่ก็ไม่เค็มนะคะจะเข้มข้นนิดนึงนะคะเพื่อนๆ รสชาติชอบทานแบบเข้มข้นเข้มข้นนิดนึงนะคะวันนี้แบบเมนูแบบไทยๆหน่อยค่ะวันนี้ก็คือผัดค่ะทานกับข้าวนะคะวันนี้แบบเมนูแบบไทยๆหน่อยค่ะวันนี้ก็คือผัดค่ะทานกับข้าวนะคะวันนี้แบบเมนูแบบไทยๆหน่อยค่ะวันนี้ก็คือผัดค่ะทานกับข้าวสุดท้ายก็นี่ค่ะใส่ ไม่มีผักขึ้นช่ายนะคะทุกคนนี่ก็มีแต่แค่ ผักชีฝรั่งเนาะก็ใส่เข้าไปค่ะผักใบเขียวนะคะรสชาติก็ออกจะนัวๆค่ะที่จะใส่น้ำมันหอยเยอะอยู่นะคะทุกคน ค่ะชอบน้ำมันหอยเยอะนิดนึงนะคะก็แล้วแต่บางบ้านนะคะรสชาติก็คือข้าว สวยนะคะวันนี้เมนูแบบคนไทยนิดนึงค่ะ อร่อยอร่อยค่ะทุกคนทานด้วยกันสุดท้ายก็นี่แหละค่ะอืมสุกแล้วเราก็ใส่เข้มข้นนะสีก็จะเข้มข้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ผัดปลา ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆที่มารับชมคลิปนะคะวันนี้ก็ใช้เสียงเหมือนบางบ้านก็จะไม่เติมน้ำนะคะแล้วแต่บางบ้านที่ชอบจะอีกก็คือจะให้มีน้ำนิดนึงเวลาทานกับข้าวก็จะ อ่าคล่องคอหน่อยนึงค่ะ <laughs> รสชาติก็ออกจะนัวๆค่ะที่จะใส่น้ำมันหอยเยอะอยู่นะคะทุกคน ค่ะชอบน้ำมันหอยเยอะนิดนึงนะคะก็แล้วแต่บางบ้านนะคะรสชาติก็คือรสชาติก็ออกจะนัวๆค่ะที่จะใส่น้ำมันหอยเยอะอยู่นะคะทุกคน ค่ะชอบน้ำมันหอยเยอะนิดนึงนะคะก็แล้วแต่บางบ้านนะคะรสชาติก็คือวันนี้แม่ครัวยายอีททำกับข้าวจ้าเพื่อนๆ วันนี้ผัดมะเขือใส่ปลาดุกหรือผัดปลาดุกใส่มะเขือ สองอย่างค่ะ ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆที่มารับชมคลิปนะคะ วันนี้ก็ใช้เสียงมันรสชาติก็ออกจะนัวๆค่ะ ที่จะใส่น้ำมันหอยเยอะอยู่นะคะทุกคน ค่ะชอบน้ำมันหอยเยอะนิดนึงนะคะ ก็แล้วแต่บางบ้านนะคะ รสชาติก็คือมะเขือก็ไม่ให้สุกมากค่ะทุกคน ค่ะอันนี้จะไม่ไม่ให้สุกมากนิดนึง ค่ะ รสชาติก็จะนัวค่ะ นัวแต่ก็ไม่เค็มนะคะ จะเข้มข้นนิดนึงนะคะเพื่อนๆรสชาติชอบทานแบบเข้มข้นเข้มข้นนิดนึง บางบ้านก็จะไม่เติมน้ำนะคะ แล้วแต่บางบ้านที่ชอบจะอีกก็คือจะให้มีน้ำนิดนึง เวลาทานกับข้าวก็จะ อ่าคล่องคอหน่อยนึงค่ะ <laughs> ชิมถูกใจเรานั่นแหละค่ะ การทำกับข้าวดีที่ว่าการทำกับข้าวคือรสชาติถูกใจแต่ละบ้านนะคะ ทุกคน อ่านี่ค่ะชิมก่อนค่ะนี่ก็หอมหัวใหญ่หัวหอมหัวใหญ่ก็คือใส่ ผัดนิดเดียวก็คือพอเลยค่ะอ่าหัวใหญ่จะไม่ให้สุกมากเหมือนกันนะคะ ทุกคน มาค่ะ เมนูอร่อยอร่อยวันนี้ค่ะค่ะ <laughs> ดูหน้าคนทำก่อน <laughs> ดูหน้าแม่ครัวยายอีทก่อนค่ะนี่ค่ะ เนี่ย นี่ก็จะ เติมน้ำค่ะ ชอบเติมให้มีน้ำนิดมะเขือก็ไม่ให้สุกมากค่ะทุกคน ค่ะอันนี้จะไม่ไม่ให้สุกมากมากสุดท้ายก็นี่ค่ะใส่ ไม่มีผักขึ้นช่ายนะคะ ทุกคนนี่ก็มีแต่แค่ ผักชีฝรั่งเนาะก็ใส่เข้าไปค่ะ ผักใบเขียวนะคะ วันนี้แม่ครัวยายอีททำกับข้าวจ้าเพื่อนๆ วันนี้ผัดมะเขือใส่ปลาดุกหรือผัดปลาดุกใส่มะเขือ <laughs> สองอย่างค่ะมะเขือก็ไม่ให้สุกมากค่ะทุกคน อันนี้จะไม่ไม่ให้สุกมากมาก สวยนะคะ วันนี้เมนูแบบคนไทยนิดนึงค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ทุกคนทานด้วยกัน สุดท้ายก็นี่แหละค่ะอืมสุกแล้วเราก็ใส่ปลาดุกใส่มะเขือนะคะอ่านี่ค่ะปลาดุกคือเราไปทอดกรอบก่อนนะคะเราค่อยมาผัดนะคะนี่ค่ะ อ่าวันนี้ยิดลืมอะไรรู้ไหมคะยิดลืมมะเขือก็ไม่ให้สุกมากค่ะทุกคน อ่านี้จะไม่ไม่ให้สุกมากมะเขือก็ไม่ให้สุกมากค่ะทุกคน อ่านี้จะไม่ไม่ให้สุกมากมาก สวยนะคะ วันนี้เมนูแบบคนไทยนิดนึงค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ทุกคนทานด้วยกัน สุดท้ายก็นี่แหละค่ะอืมสุกแล้วเราก็ใส่คนชอบนะคะยี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนแต่ละคนนะคะชอบแบบไหนใช่ไหมคะรสชาติที่เราชอบเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็คือยี่ก็ ทำทานเองเนาะค่ะเข้มข้นนะสีก็จะเข้มข้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ผัดปลา ชิมถูกใจเรานั่นแหละค่ะ การทำกับข้าวดีที่ว่าการทำกับข้าวคือรสชาติถูกใจแต่ละบ้านนะคะ ทุกคน อ่านี่ค่ะชิมก่อนค่ะนี่ก็ใส่เข้าไป ผัดผัดผัดแค่นี้ก็คือ <laughs> พอแล้วค่ะ เมนูแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะ เข้มข้นไหมคะทุกคนนะคะบ้านยิดจะมานิดนึงค่ะ รสชาติปรุง ที่เราชอบเนี่ยนะคะสุดท้ายก็นี่ค่ะใส่ ไม่มีผักขึ้นช่ายนะคะทุกคนนี่ก็มีแต่แค่ ผักชีฝรั่งเนาะก็ใส่เข้าไปค่ะผักใบเขียวนะเติมผงนัวค่ะรสดีแล้วก็ ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วก็ฝาเขียวค่ะซอสฝาเขียวนะคะทุกคนใส่น้ำตาลดุกใส่มะเขือนะคะอ่านี่ค่ะปลาดุกคือเราไปทอดกรอบก่อนนะคะเราค่อยมาผัดนะคะนี่ค่ะอ่าวันนี้ยิดลืมอะไรรู้ไหมคะยิดลืมวันนี้แม่ครัวยายอิททำกับข้าวจ้าเพื่อนๆ วันนี้ผัดมะเขือใส่ปลาดุกหรือผัดปลาดุกใส่มะเขือ <laughs> สองอย่างค่ะเข้มข้นนะสีก็จะเข้มข้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ผัดปลากันค่ะใช้เสียงเองแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าทำคลิปไปก็ได้แค่ครึ่งทางค่ะก็จะมีเสียงโน้นเสียงนี้เข้ามาก็ต้องใช้เสียงของตัวเองค่ะแม่ครัวยายอีก็คือทานกับข้าวสวย ข้าวสวยก็ อร่อยนะคะเราทำเองเราก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ <laughs> แม่ครัวยายอีทำเองเนาะปลาดุกใส่มะเขือนะคะอ่านี่ค่ะปลาดุก